ถ้ามีคนเอาให้ก็เนี่ยบัดเขาเจ้าให้หามัดกับเบิ่งเนี้ยมาได้เป็นกระสอบปลายพู กระสอบนึงกับเครื่องเพิ่นได้นี่จะตีเอาบ่นี่น่ะ
เหยียบเอา
เหยียบเอาเอามันบ่ปักตีนจ้ะบ่
บ่ค่อยแล้ว
เอาเข่าพลอยบ่
ค่อยแล้ว
อืมหีบเอาแนวมันซะตู้เอ้ย
บ่ได้เป็นหาไว้
อืม
เขาห้องเขาห้องเขาอีขาว
เขาอีกข้าว
เขาอีขาวออกไหม
อ๋อเพราะว่าเม็ดมันก็ขาวเนาะ
เขาอีขาวออกไม่ได้
อ๋องามพอพี่น้อยข้าวไหม้
แล้วว่าห่วง
หอมตุ้มต้วน
ห่วงไม่ยาวเลย
แม่เพิ่นเอิ้นมันยังกินข้าวไหม้ยังปะข้าวไหม้ปลามันบ่ <laughs> แล้วเพิ่นเอิ้นนะ
ประมาณประมาณ
เปียกคือผู้ว่าสาวได้เนาะ อ๋องามเนาะข้าวอีกข้าวอีกขาวเพิ่นว่า อ่าทางเมตู้เพิ่นก็ เพิ่นว่าเนาะเพราะว่า มันบ่ออกคักก็เลยไปขอกล้ามเขาเจ้ามาหามัดก็ได้สอบหนึ่งกับครึ่งบ่ได้นี่ตู้เอ้ย เจ้าก็เอาไว้กระทังหนึงให้เอาแนวมันน่ะ เปิดผ้ามายามแดงพอพี่น้องเลย เขาก็งามงามเนาะ เขาอ่าแคมบ้านพอพี่น้องเลยเนาะ ดิน ขี้พุ่นขี้หญ้าไหลลงมาพอพี่น้องเลย อืมบรรยากาศยามแรง ลมเย็นบ่อยบ่อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ลมโพนางออกแล้วบัดนี้ โอ้เดี๋ยวเราพุ่นกับข้าวสุกพอพี่น้องไอ้ทงนะเนาะเหลืองสะดืออยู่ คำมาสีระนาวบรรยากาศยามแรง สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะผู้อยู่พัง ไทยหรือต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงอีกแล้วเนาะมาพบมาพอสาวดวงมื้อนี้กะ ออกมารีวิวเขาอยู่ ทงไห้ทงหน้าให้เบิ่งค่ะพี่น้องเลย สว่างงามเนาะเขาแคมบ้าน อืมผู้ทางพี่อะ ล่มเจือกันอยู่พ่อพี่น้องเลยเพราะว่า กับหมากเข่าพวงเข่ามันก็งามแน่เนาะอีกอย่างก็มีลมพ่อพี่น้องเลย ลมมาอันยังพัด ว่ามื้อนั้น พายุเข้าเนาะเหมือนเนาะแต่ก็บ่ได้ตกเพราะว่ามันมีลมเลยกะ ผ้าห้องผ้าเหลื่อมเลยพี่น้องเลยแต่มันก็บ่ได้ตกหรอกเนาะ ตกอยู่แต่ก็บ่แห้งเป็นพลอย ป้าลมเป็นเจืออยู่พี่น้องเลย จะอ่อนเข่างามเนาะ เข่าหน้าแคบมาก โอ้ ลม เป็นเจืออยู่ สลวงก็บ่ได้คอยเอาคลิปลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ในใดก็เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้สะดวงนี่เด้อเนาะโดนๆเทื่อสะดวงสิเอาคลิปลงเพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลาพ่อแม่พี่น้องเลย บ่คอยว่างแน่เนาะ วันนี้สะดวกก็ออกมา รีวิวทงไห้ทงนาให้อ่าพ่อแม่พี่น้อง หับชมเบิ่งเนาะบรรยากาศยามแลงอยู่ทงไห้ทงนา อ้าเราเห็นอย่างนี้อันนี้ เห็นยังวะคะ คุณที่กระเดือน ไปใช้เบ็ดบ่
อืม
หาสิใช้เทื่อแล้วนะ ใช้มือแรกบ่เนี่ย
อืม
ใช้แต่เก่าได้อยู่บ่
บ่
อืม
จำหน่อยนะ
มันอย่าอึดขี้กระเดือนเนาะ เพราะว่าขี้เดือนมันแต่เก่าหัวลมหัวนาออกมันจะออกมาตายพี่น้องเลย ขี้กระเดือนกะ ป้าพี่กำลังเป็นชุ่มเขางามดอกพี่น้องเลย เขาหน้าอัน แคมบ้านเนาะ น้ำขี้พุ่น ขี้ดินไกลลงมาก็อยากงาม นี่โอ้ยสอนนี่เป็นพวงอยู่นี่ ว่าเขา จำหน้าสะดวง ในชื่อครูให้คือสี เต็มเล่าเนาะพี่น้อง มึงนี่ อีกแค่สามอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวได้นี่ หมอสามอาทิตย์ช่ำชะร่อง ป้าลมพอพี่น้องเลยโหลมออกแล้วเนาะพัดเข่าก็จนล่มมึงนี่ คอยคำยามแรงโอ้ตะเวนก็ตกดินแล้วเนาะ บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงนา จะหน่อยก็แต่ละคนกำลังกะเกียมและ เตรียมยิบเยงยิบยังไว้เนาะให้น้องไม่ตากข้าวปูข้าว แต่พูนนี้ ก็คือสิยังสิตกอยู่ดอกเบิ่งนี่พี่น้องเลย เพราะว่าแต่ละปีคนเกี่ยวข้าวก็ต้องมีผลห้ำแน่เนาะ พลอยผลยังเมื่อกลับเมื่อ อืมหมักเดือยพอพี่น้องเลย เออก็สิฮอดบุญออกพรรษาแล้วเนาะ ขายต้มมักดอกมักเดือย ป้าทางมีตู้นี่เพิ่นลูกมันเราปลูกมักเดือยเนาะ ผู้ละคนนี่บ่เรียกสูมีเล่นในมักเดือยพ่อพี่น้องเอ้ย มาหับมาหายไปเนาะทางเฮือเราก็ยังมีอยู่อันนี้ เราก็ลุปลูกลูกพังหลายอย่างหลายแนว ตอนแต่เขาในงามดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ย เบิดอาทิตย์นี้ก็คือสิได้เกี่ยวแล้วนี่ เรื่องเบิดอันนี้ยังแต่ทั้ง เหงามันซื่อเนาะ เขาไก่แคมบ้าน งาม นั่นเราก็ยังคุดขี้กระเดือนอยู่เนาะ <laughs> เราใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดกบยามนี่ก็ ตัวใหญ่แน่เพราะว่ามันก็อยากมันแน่เนาะ เพราะว่า จะรู้เดือน สิบเอ็ดเลยเนาะพี่น้องเดือนสิบเอ็ดลาว นี่ก็เดือนสิบสกุล อืม อันนี้สิเป็นเข่าอันนั้นเบิ่ง เข่าอัน เข่ากลางเบิ่งนี่เนาะ เข่างานเหมือนงานเนี่ยเข่ากลางเข่าพันสิบเอ็ด มันยังอยากตัดฮะ
นี่มีแต่หักกับหัก
ใครเป็นยังน่ะ
มันหักมันไข่
ไข่บ่เอาเจ้าคือบ่พาไปซักยา
มันมาไหว
อืมเพิ่นแค่ซักยาสบายดีเด้อตุ
ไข่
สบายดี
สบายด
เฮ็ดหียังคอนลูกกลัวอยู่น่ะ
หนึ่งเข่า
อืมแช่นเจ้าเกี่ยวเขานี่บ่เมื่อน่ะ
นี่นะนี่
เอ้า ใส่เข่าคนมันหลงบ่หลงใส่บ่
เขาอันเขากล้าเขารอมาทาน
อ๋อเอามาสามบ่
เขาเอา
เออ
น่ะได้ตัวนี้
เพราะว่ากระปูกัดบ่เว้นน้ำวนกระปูกัดเพราะว่าบ้านมันบ่ออกเนาะตุ
ว่าได้แค่ชอบมึง
อืมอ๋อนี่ได้เข่าเราอันไปย้อนเกี่ยวเอาพ่อพี่น้องเลย
เราจะได้เห็นแนวได้
เอามาเห็นแนวจะเอาน้ำไผ่งามแท้น่ะ
ยังได้กะมันได้
อืมน้ำนานนางพวงเพิ่นนี่บ่
เอานั่นแล้ว
จะเอามาเป็นมัดบ่
เอามาเอาเอาหามา
หามัดโอ้พ่อพี่น้องเอ้ยหามัดก็ได้เป็นศอกโผเดือบ่ได้ตัวเอ้ย ศอกกับเครื่องบ่ได้นี่ เอาไว้เอาเอาแนวมันตัวเอ้ย
ตัวสิซัก
ทำมันเจ้าก็เอาไว้ทางหนึงหั่น
ด้วยลาย
มันเจ้าสิไปซีกินข้าวไหม้กะ
มันทีเขา
อืม ป้าเราอันเกี่ยวข้าวไหม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเราหวานเนาะ
จะดี
มันหวานน่ะมันออกบ่คักเนาะแล้วเอามาสามเบิ่งนะนี่
นี่จะน่ากล้าเขาก็แล้ว
อืมอันนี้จะเอามาสามนี่ไง
สิบมัด ตัวนี้ห้าตัวนั้นห้าได้ เนี่ยแม่งก็ขามาเนี่ย
มันค่าเป็นกอนี่บ่
ก่อนนี่เขาลำก็ได้นี่
อืม
นี่มันออกเป็นด้วย
เออเพราะว่าคือจะค่ายดำไม่ใช่เนาะ
ลำมันแล้วลำเบิดอันนี้
อืมอืม
พุ่นว่านลงไปพุ่น
เออแม่นบ่ได้น้อยตู้น้อยเนาะ
เออแม่นบัดลงไปพุ่น
เป็นกอนี่อ่ะเป็นไพ่บ้านหรือทั้งพังพุ่น
มันค่าหันหันลงไปนี่นี่นะลง
อืมเขาพันสิบเอ็ดได้เนาะ
ไปพุ่นว่านนั่นว่านพุ่นมันก็ต่างกันอยู่พุ่น
อืมอืมเพราะคิดว่าเขาว่าในตัวนี้นะ
ตัวนั้นก็ล้ำให้นี่นะเขาล้ำนี่นะ
อืมงามเนาะ
ตัวนี้นะล้ำนี่ยัง อ๋ออยู่เฉย
กล้าหามัดก็ได้เป็นกระสอบปลายพ่อพี่น้องเลย
ไถหน้าได้วะ
อืม
ที่หน้าเขาว่าเขาว่าที่ได้แล้วบ่เฮ็ดดอกว่า
อืม ลำเอาได้ตุงามได้เขาหน้าเข้มว่านี่มันในขณะลำเป็นกอวักง่ายพี่น้อง
โอ้ห่างเดียววันเขาว่าเนาะ
ห่างเป็นสองยาวันเนาะ
อืมดำห้างเอาเลย
พอมันเป็น พอมันสิเป็นอันกอง่ายอยู่เด้นี่
นี่นะนี่ก็ดำห้างโท่งเท่งนี่นะ
เป็นพวงอยู่เนาะให้พี่น้องเนี่ย
ไปขอก้ามาใช้โท่งเท่งไปชมทั้งคิด
อืม เอาได้สำนีกะ ถ้ามีคนเอาให้ก็เนี่ยบัดเขาเจ้าให้หามัดกับเบิ่งเนี้ยมาได้เป็นกระสอบปลายพู กระสอบนึงกับเครื่องเพื่อได้นี่จะตีเอาบ่นี่น่ะ
เหยียบอ๋อ
เหยียบเอาเอามันบ่ปักตีนจ้ะบ่
บ่คอยแล้ว
เอาเข่าพลอยบ่
คอยแล้วบ่
อืมหีบเอาแนวมันสะตู้เอ้ย
บ่ได้เป็นหางไหม
อืม
เขาห้องเขาห้องเขาอีขาว
เขาอีขาว
เขาอีขาวออกไหม
อ๋อเพราะว่ามิดมันกับขาวเนาะ
เขาอีขาวออกไม่ได้
อ๋องามพอพี่น้อยเข่าไม่
มันว่าห่วง
หอมตุ้มต้วน
ห่วงไม่ยาวเลย
แม่เพิ่นเอิ้นมันยังกินข้าวไหม้ยังปะข้าวไหม้ปลามันบ่ <laughs> แล้วเพิ่นเอิ้นนะ
เขาไม่ประมาณ
เปียกคือผู้ว่าสาวได้เนาะ อ่างามเนาะเข้าอีกเข้าอีกขาวเพิ่นว่าอ่าทางเมตู้เพิ่นก็ เพิ่นว่าเนาะเพราะว่ามันบ่ออกคักก็เลยไปขอกล้ามเขาเจ้ามาหามัดก็ได้สอบหนึงกับครึ่งบ่ได้นี่ตู้เอ้ย เจ้าก็เอาไว้กระทังหนึงให้เอาแนวมันน่ะ ได้ก็เอาไปซี
นี่
มานึ่งกินบัดนี้เขาไม่เอานี่มันเป็นหยังคือตากแยกกัน คนละพันบ่
ก็คนได้เลือกแล้ว
ข้าวปน
คน
อืม
กับเจ๊แดง
เจ้าเหยียบผู้เดียวเจ้าบ่ โอ้ เจ้าก็ใส่อันรองอันตีนบ่
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ใครลอกอันเขามันบ่มีอัน อันนั้น
พ่อดีแล้ว
เอิ้นน่ะ ไปแดมมันฮะงามเลยเขาพี่น้องเอ้ยว่าไงเนาะ อ้าเจ้า ไปชีกินนี้หอมต้วนได้เขาไหม
ถ้าบ่แม่นได้ตัวนี้ตัวของแม่หลวง
ใช่
ตาตาช่วยว่าแม่นี่
มันยังแม่น
นี่แหละ
เขานะว่าคนละพันนะว่า
เพราะว่าฉันมันก็แก่แล้วเนาะ
อืม แต่เขาล้อกันนะยันแต่คนละพันนั่น
เนาะบ่แม่
ยันหมากมันเป็นหมากอันชีแบบนึงนะ
ช่วยแล้วว่าตัวนี้ตัวนี้อาม่าก่อนอาม่าเข้าพัน พันนี่เขาอีกไร่อยู่ได้พันขาวหรอ
อืม หมากตึงช่ำนักช่ำทำใจจากไรแนวมันก็เอาไว้กระถางหนึ่งหัน
พันมาใหม่เอ้า นี่นะมานี่นะเลาะเลาะไปนี่คือ
อืม เอาทอนว่างนิดหน่อยบ่
ยอมเอานี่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 
เออเอาทอนนี่บ่เจ้าเกี่ยวนะ
ตัวนี้แล้ว
อืมเนาะหลายๆสมควรเติบได้เนาะพี่น้อง
นี่แล้ว
เราเกี่ยวไว้หลายบันไดนะ
ที่โตนึงนะเลาะไปฮะ
นะเพราะว่าเป็นบางนี่กับบางไง
นะกับแกนะไปฮะ
อืมเนาะเป็น หมากพวง โลกอยู่เนาะอันนี้ อันเดียวกันจักรพันธ์ตัวนี้บ่
บ่อันนี้เอาหน้าแม่ดวงอันนี้อืม
อืมตัวนี้ยักบ่
ตัวนี้
ตัวพุ่นบ่นี่
เอานี่เออเอานั่นนี่
อืมคนละพันอันนี้มันจะออกแดงไงนี่
นี่มาถามมาถามเลย
ออกมิดของเดืองเนาะ
มาถามได้เลยนี่
ป้าคำแนวพี่น้องในทางโป่งเลยเนาะ
คิดเอาใจ
บรรยากาศยามแรงอยู่ทงไห้ทงนา
นี่เขาว่าสิบไรเลยเรามีกล้าว่า
นึกว่ายังมีคนไห้อยู่ได้น่ะ
ไม่ได้ไปโคมาโดดเขานี่นะเลาะมาหันบางลำนะมานี่
เออมันก็ต่างอยู่เด้เนี่ยเนาะคาดำ
ตั้งแล้ว ไม่ได้คือ
ตัวว่านกับตัวลำบ่คือกัน
กับหินหินตัวนั้นเขาก็ดำคน
อืมอืมเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องพี่น้อง
ดำหินเนี่ย
ป้าไหลน้ำเราพอพี่น้องบ่ยากอันน่ะเปิดเสื้อไผ่เนาะไหลเอาเองเพราะว่าหน้าเราก็ใกล้แค่มา อยู่กลางให้หน้าแล้วเนาะตู้เนาะมาปลูกเฮือนนี่ก็
นี่นี่
แบบบ่ได้เป่ง ไหลเลยพี่น้องไหลออกมาหลุดแบบซี่เลย
นี่นะ นี่นะลำนี่นะ
โอ้ งามอยู่เนาะ
นี่นะมาเนี่ยลำ
ยังจะเฮาคอนยังคือคอนกินนี่
ใน
อืมงามเด้อ
ตัวนั้นบ้านตัวนั้นตัวนั้น
แต่นั่นเข้าบ้านนี่แม่นบ่ได้ดำนี่เนาะ
ตัวนั้นบ้านนะจ๊ะนี่นะตามมานี่นะยิกเอาดิชื่อ
ผู้เดียวเจ้าบ่ ดำผู้เดียวเจ้าบ่
ลำผู้เดียวแล้วมานี่นะ
อืม
กับมันจะโก้โลกไปหันกระลำ
หิมกับแม่นเลย
ลำเอาเค็มไปหันได้เท่าหันแล้วบัดทางกลางมันบ่แล้วบัดลกบ่แล้ว
อืม สิได้อันขาดเข่าได้เบิ่งเนาะเดือง
บัดดำบ่ได้มีวังนะวัง
มันสิบ่ได้ออกเป็นพวงมันเป็นพลองแพลงในตู้เอ้ยน่ะ
บ่ได้เป็นรอนได้ตัวนั้นก็ดอนหนึ่ง
อืมอืมจักหน่อยเราก็ลงมาเกี่ยวได้เดือนมาพู
อันนี้ อันนี้ก็บ่ได้
พูน่ะหน้าอันประมาณมาได้น่ะ
มีงานสนาสูงงามครับ
อืม น่ะน่าสาริสาดีแล้วก็มาเกี่ยวแล้วนี่เพราะว่าถามเราเมื่อนั้นว่าเกี่ยวจักสีให้น้ำหันก่อนยังสิมานี่ว่ะสิได้เอาเพื่องต่อเพื่องเล่านี่แหละ
เราจะเอาคุยลาย
อืม ใช่ ลูกไปเอาซะ มันขึ้นไม่ได้เนาะ
บ้านนี่ก็เอาอยู่
อืมโหลมโหนาวออกเลยหนาวซ้ำเมื่อคืนนี่ก็เนาะ
แม่
เจ้าหนาวเป็นง่ายว่าอยู่นอก
ไม่นากันแล้ว
เออนาดีมันไข่ที่ตุ
ไข่
เอ้ามันแม่มากพาไปซักยามันอยากซัก
มันบ่ไป
อืม คือเด็กน้อยแค่ยาซักยาเนาะ แม่นั่นเดี๋ยวคนอยากไข่อยากหนาวได้หัวลมหัวหนาวออกเลย ตรงผ้าก็ได้ใช่ไหม แต่ข่าวข่าวว่าฝนสิตกอยู่ได้อย่างทำสิกิ้วอีก มื้อนั้นน่ะเนาะอู้เฮาเกี่ยวมันสิตกแต่มื้อนั้น ผ้าห้องผ้าเรื่อมนั่น
วางก้าดำบ่เบิด
อืม
ผู้เดียวลำบ่
นี่ให้สิได้ข่าวค่ามันนี่นี่
คำเขาบ่คำเขามาช่อยบ่เสียได้
ใช่ มาซอยเจ้าเนาะ
อืม
เฮ็ดลกอันยำนี่โยนไปที่
เอา ดกบ่ได้ก็นี่นะบางนั่นก็บ่ได้
พันสิบเอ็ดเบิดทงนะว่า
เบิดทง
อืม
ตัวโน้นน่ะก็บ่ได้มีข้าวได้แก่นึง
อืม อันให้มีหญ้ากับบ่ได้ปานใดเนาะเดี๋ยวไปโตหญ้าได้อันน่ะ
ทีนี้ มีแต่หญ้าเบิด
แถมที่ได้ทอทอให้น้ำนี่มันนี่
ได้มานี่ได้เกี่ยววันนี้เขาว่าไรมันก็พอแทนคนว่ะกูก็คิดชอบเลย
อืม กู้สิบสอบแต่เก้ากู้เท่าไหร่ซะ
ว่าเป็นเช้าผู้แต่ก็
อ่าใครล็อกสิบสอบอยู่เท่าไหร่
คิดชอบมันหน้าไม่ได้ลำบัด
อืม
ทำว่าแต่เก้านั้นบ่ย่านเนาะคำคำคิดชอบ
อืม
นี่จ้า
ปีกายนี่เจ้าบ้านเอา
วานมันก็ไล่มันก็งามเบิด
แล้วจักสอบนะ แบบปั้นอย่างเนี้ย
เจ็ดสิบในเจ็ดสิบอีกอย่าง
เนี่ย อันอันกระท่อนนะบ่ละเจ็ดสิบนะ
บัตรเทียนนั้นได้ ได้แปดสิบมันว่า
เออ
บัตรโพน
ตอนปั้นนั่นเจ็ดสิบ
ได้เจ็ดสิบต่อไป
มาเทียนได้ได้แปดสิบ
จักสบายแล้วชื่อร้อยหนึ่งเบิดบอกกระสอบนะ
อืม
คือเอาเอาร้อยสอบแล้วเบิดได้กระสอบร้อยหนึ่งได้
อันเจ้าหายเขานะ
อืม
ห่างก็ร้อยสอบได้สะ
ร้อยได้ร้อยสอบแล้ว
ทั้งรวมไม่ใช่เขาปลูกเขาปีกบ่
อืมเพื่อเทียนเพื่ออย่างไร
อืม
เพื่อเทียนเพื่อเขาพูด
ได้ร้อยทวนจ้ะเนาะอ๋อเฮ็ดบดบ่ออกไงของผ้าลายใช่ไหมนี่
ยันแม่นดูเห็นรถเขาโดเนาะ
เนาะ เนาะเมียนแม่นอยู่จังในวันอื่นก็เฮ็ดมาขายได้นี่ แต่ใจสิกล้ากินอยู่บ่เด้ <laughs> ค่ะว่าคนเบื่อเฮ็ดตายบ่กล้ากินเหรอ
โอ้ย ดกหยาบุไรมัน
อืม
นะว่าโอ้ยจะได้ว่ะ
อืม
นาให้ใหญ่ให้นี่งามไป
ยามันเดี๋ยวกลัวป้าแล้วล่ะได้ชำนี้ก็เอาแหละ ป้าเฮือนคือบ่ไต้ไผมืดแท้
บุ้ง
เอ้าคือบ่ว่าให้อันพ่อ
เอามาเบิ่ง
มาแป้งให้เขามาป้ายังบ่ไต้ไผอยู่พี่น้องเฮือนแล้ว เฮือนครัวแล้วเนาะ โอ้น้ำกะ บ่อยากเป่งไหลโจกเบิดมืออยู่นี่ อ่าแหละไต้ซำนี้ คือโบมะมันไม่ยังเป็นยังมันแตกบ่เนี่ย
มันแตก
อืมคือโบทุบหมอกรถนี่จ้ะ นี่ไล่ช้ำนี่เอาพี่น้องเลย
เดี๋ยวก่อน นี่นะตัวนี้ก่ะ
อ่ะหลอกไพ่ยังดึกแท้นี่
ตัวนี้ตัวหุ้งไง
อืมหลอกไพ่ปุ่มมาเฮ็ดตองแล้วบ้านี่
มันขาด
บ่หุ่งบ่ได้เนาะ
เราไพ่ปุ่มมันแตก
อืม
ตะกี้แตกแล้ววันนี้ได้มาซื้อให้ดอก
เออบัดทางในอยากหุ่งนี่
ข้างในวันนี้ได้ซื้อให้
เออ ยิ่งอยากมืดอยู่อ้าตำสาดบ่นะ
ว่าได้แปะพื้นนะ
บ่เป็ดพื้นบ่
แปะพื้นนะ
อืมเราได้กินข้าวใหม่เนาะพี่เนาะเบิ่งสะดวกใส่เบิ่งเราตำสาดก่อน
นี่นะ
ปีนี้บ่นะ
นี่นะตั้งอยู่นี่แหละ
เอ้าแล้วมือหนึงได้จากพื้นนี่นะ
ไม่มือละพื้น
อืม
ตัวให้ที่ตั้งนี่นะที่ไล่สัก
ปูเบิ่งหาตู้ยาวบ่ จากมือนี่เนาะพี่เนาะ
เอาอยู่
พอดีได้อันปูใส่ผ้าขาวผ้าน้ำแบบบ่ใช่ยากปูกระโตก
นี่ได้นี่ที่ได้
โอ้บ่เฮ็ดดินเนี่ยก็เป็นสาดอยู่เด้หนักงามเจือเนาะ
นี่กลางกลางคืนนี่
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าพื้มปกมาไปองเลย ทางแม่ตู้เพิ่นก็สิตำแบบนี้เนาะแบบว่าตำผู้เดียวแง่ผู้เดียวนะเบิ่งนี่
ตอนนี้เซ็ตคู่
เออ เอาลงเทื่อละเส้นไปสิบ่นะ
เออ
มาตำให้เฮาเบิ่งดูค่ะแบบได้เฮายังบ่หาหาเห็นในนี้นะเฮาก็ เฮาก็บ่ได้เคยเห็นนะเฮาก็ได้
เคยเห็นที่ได้
อืมทางแม่ตู้เพิ่นสิตำให้เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
ได้ตั้ง
จักแต่ว่าพื้มปกก็ยังบ่เคยเห็นว่าเพิ่นตำแบบใดเออชอบแบบซี่บ่
ที่ได้
อืม
ที่ได้
มันก็คือเฮาแย่สารได้เนาะแต่เฮาใช้มือ
คือแย่นะ อัน
เอาบัดบัดเจ้าสิตำลง
นี่นะ ปีนเดียวเลย
ฮะ
ปีนเดียว
เมียงปิ่นเดียว
นั่นเนี่ยตั้งทำมันชูงก่อน
เอานี่ย่อขึ้น
มันย่อขึ้นนั่ง
เจ้าสิย่ออันนี้บ่
เอาคำมันเต็มก็นั่งสิได้
เออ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 
สิได้ แต่มันชูง
เขาคิดว่าย่อนี่นะ อ่าเราสิตำให้น้องเลย
สิได้
อันนี้ว่าจะเอิ้นพูพื้มปกน่ะ
สิได้
อื
มันสิเข้าเมื่อยเมื่อชีนั่นบ่
ม
มันสิได้ผัดแห้งกับผัดแห้งยังเข่าแล้ว
อืม
เดี๋ยวเขาตำนั่งตำ
อันเจ้าตำมื้อนี้บ่อันนี้น่ะ
ตำมันนี่แล้ว
โอ้
มาเล่นค่ะ
ฮู้แต่ว่า พื้มปกชื่อแต่บ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ทำสิแล้ว ให้ได้ว่ามัน
ผู้ใดไว้เนี่ยไล่ดอกมือหนึ่งสองสามเนาะ
จะไล่ยุ่มือเลย
อันนี้เขาก็ใส่เป็นกำเลย ช้อนสองช้อนสามบ่
อะไรแต่มันใหญ่กะสอง
พาไปแม่ไปซักยานะ
หนึ่งข้าวชุบก่อน
เอ้าสะอันสาวสวยเราบ่ได้จักบ่ สาวอุ่นน่ะ
จักกันไหม ซื้อยามาจะกินอยู่กัน
ไปให้มาลูบหลังมันพาไปกินยานะตุ๊ ไข่ยากนอนยากได้บ่แดง อืมตุนต่ำแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะพื้นปก แล้วก็ได้ลายพื้นเติมนี่น่ะ
เนี่ยแปะพื้น
ได้แปดพื้นผู้
แปะพื้นค่ายเลย
อืม
มันว่าก็ก็หนึ่งได้ได้สิบเอ็ดสิบสอง
อืม อืมอืม
ก็ไม่ได้เปลืองนะ
ไปเบิ่งลานจ้าผู้อ้าออกมาวันนี้มืดคักปัญญังพี่น้องเลย บรรยากาศอยู่ตรงไห้ตรงหน้า ทางแม่ตู้เพิ่นกินนี่กะเพิ่นกะให้เบิ่งศาสตร์เนาะศาสตร์อันที่ว่าตำพื้นปกได้เนาะสะดวกเกิดหาสิเคยเห็นได้ยินแต่ว่า ตำศาสตร์พื้นปก บรรยากาศค่อยคำยามแรงแล้วเนาะแต่เป็นตกแล้วพ่อพี่น้องเลยสะดวกก็จะได้เข้าเมื่อในบ้านในบัดเนาะนี่สะดวกก็ออกมารีวิวทงไห้ทงหน้าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเบิ่งเนาะบรรยากาศ อ้าออกมาทงไห้ทงหน้าหอมเข่าของกุ้มพ่อพี่น้องเลย โดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเด้อเนาะสาวดวงก็สิได้ลำลาไปแล้วไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ